สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับพระเอกน้อยมอไซ
กระดงเที่ยวเลยนะ
ค์กับผลงานเพลงก่อนลำเก่าๆก่อนนี้พ่ออยู่วงใดที่พ่อมาลำ
เออ เออ
ก่อนนี้อยู่นกยูงทอง
มือหนากูจะโบกโบกมาขายความ
ปาด
มัน30 ปีขึ้นหลัง
ก่อนเนี่ย
มึงได้ไปเงินดิจิตอลฮะมึงได้ไปกูสิไปได้ในหนากูก็จูนก็ระบบอีปอบมึง
ก่อน
เรามาฟัง
เอากูว่า
ม่วนๆพี่น้อง
อีหามึงมาหนากูว่าตรงโบกสแกนหนาบ่พลาด
หมอลำลายปาดหมู่มอน
เอามาต้องเอาดอกขายเรียกเอาอื่นฝันเอา
ผู้เรียนก่อนนอกเรียนหลัง ผู้นำฟังจนเวียนหัวทั่วเมืองอีสานกวาง
เป็นยังไงมาพ่อหน้าพ่อตากันถามข้าวถามข้าวกันสักก่อน
แต่ก็เรียนออกมาได้ฟัง
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีสำบายบ่
ไปก็คอยอิน
ไม่สบายดี
เมืองอีสานเขตถิ่นบ่ได้อยู่ว่างๆงานสร้างก็ต่างกัน
เออ เที่ยดอกว่าเศร้าเมื่อย 2-3 มื้อ ปกติขั้นสมไปขายขั้นสมพักไปขายที่ตลาดบรบือนี่ล่ะ
ผู้บางคนก็เลี้ยงจัน ดูมันไปทั้งขายผู้บางคนเพิ่นดูเรียน
มาพักอาทิตย์มาหันมาขันสมพักให้กูกินแซ่บแซ่บแซ่บจะได้โดนซ้ำเนี่ยหาเนี่ยหก
เปลี่ยนเป็น นายฮ้อย
อุ้ยมันก็มาขันมาสู้กูกินแม่พอตีแล้ว
ผู้บางคนดอกนุ่งป่าไปทำนาดอกทำไห้
ขาย
พองเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวควายสร้างมามีนาบัดนับเงิน
ที่มันจะเตะลงหนองดีเนาะ แต่พ่อมันว่าให้ว่าขาดเขาก็นวดจะเลยมันมาพี่ลูกมาพี่ไม่แม่ลูกเอาดอกมาพี่
ผู้บางคนดอกแม่ป่า เอาหมูยาไปเที่ยวขายฟรีสไตล์ตามโรงแรม นั่งแนมจนคอเจ็น
ขอบคุณนะคะ
ผู้บางคนไปทอผ้าทำงานหาบ่ได้อยู่
กูจะคว่ำว่าพ่อใหญ่เถอะลูก
คือจังหมอลำหมู่ทำมีนาดอกแรงเจ้ามาเฝ้าดอกแข่งกัน
กูเห็นพ่อใหญ่ในการน้องๆอยู่เนาะ
บางคนเนื้ออย่างนี้ บางคนเนื้ออย่างนั้น
คนหมอลำกับพระกันนั่งให้มีความคิดความอ่านมานี่
สไตล์การออกมาเสียง ดนตรีเพลงก็คือกัน
ผู้ใดเสียเงินมาให้ตลกมาให้ช่วงนี้เลยนะค่ะเด้อ
กัน จะมาลอง
จะน้อยบอยสิแซ่มาจะข่อยเก่งเนี่ยเอา
เรียนทำนองเรียนก้อนพร้อมซ้อมดูก็มีทัว
สิถ่ายจะลูกบอยพอดี
แปลก่อนลำเว้าไปทัวย่านบ่คือบ่คล่องมาย่อยอง
เออ มาค่ะ
ขนาดโต เว้าไปหลายผัดแห่งโง่
เอา
น้ำคนโง่จนเวียนหัวผมเป็นตัวผู้จันไร
แจกมาดอก ถือเงิน
สิใส่ไฟไว้วุ่น
กูช่วงทางออกมาคือเนาะกูซื้อแล้วกินได้กูกินที่เขาไปเงี้ยกู
เป็นตระกูลผู้มีสันสิคอยกัน หนทางผ่าน
ตกมาแล้วขอบคุณ
น้อยมาใส่สิมาสาวเลี้ยงจอ
ขอบคุณนะคะ
ให้มันย่อ
ขอบคุณค่ะ ถ้าพ่อน้องงามน้องเงินหลาย
ดอกอวยลง
เออ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ความใช้ละ ที่นี่กับป้าเดี๋ยวคนจื้อมาจำได้เนี่ยพี่น้องมาหลาย
นี่นอ
ปา
มันหัวพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งอย่างเอ้าแฟนคลับน้องเพชรน้องควายมาถามน้องเพชรน้องควาย
ดอันนี้ บ่ได้เตรียมพ่อเลยเด้นี่มาจอบเอาตอนพ่อกำลังสิขึ้นเล่นตลกเด้อพี่น้อง
เอาอีหลี
บ่ทันได้ซ้อมหยังเลย
ถามน้องเพชรน้อง
ใครอยู่มันจำได้
ปาด30กว่าปีนะครับแสดงว่าพี่พ่อมีหลาย
30 กว่าปี
ใส่น้องเพชรน้องพลอยนี่ดีน้องเพชร
ก่อน สิบ่ได้งัดออกมา
เออ
นี่น้องพลอย
หลายก่อนอยู่
พี่น้องกดติดตามเพจไว้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตก่อนลำมันม่วนๆเก่าๆเรื่อยๆ
ไม่กับกูมันเป็นน้องเพชรน้องพลอยเลยเดี๋ยวนี้
เพิ่นว่าคันเฮาบ่เล่ามันก็จะลืมแม่นบ่พ่อ
เปลี่ยนกันกว่ามาคักเนี่ย
แม่น
เฮาก็ต้องแบบ
แม่นครับ
ไม่แล้วขอบคุณ
อนุรักษ์ไว้แล้วก็
อนุรักษ์ไว้
ค่ะ
ให้
ศิลปะ
คนรุ่นหลังได้ชมได้ฟัง
อีสาน รุ่นหลัง
มันได้แม่เอ้
กัน
แม่น
ยเอาโตกูเดี๋ยวเบอร์
สมัยนี้มัน พัฒนาแล้วอัดคลิป
ถ้าคุณก็เลย
ครับ
ฟังเสียงได้แต่กี้มันต้องจดใส่กระดาษ
นั่งโตจี
แม่นต้องจดใส่กระดาษ
เจ้าภาพ เอาเขาเป็นเจ้าภาพแล้วนั่งโตจีแล้วจี
คันกระดาษเสียก็คือแล้วเลย
เลี้ยวเลยเอาออกตลกก่อน
คร
ขาว
ครับ
ับ
โต